ทำกบยางแบบกลับด้าน หรือที่เรียกกันว่ากบยางโมกลับที่มีรูลึกๆในตัวโม มีวิธีทำยังไง ตามไปดูในคลิปนี้กันนะครับผม สวัสดีครับ ก็มาพบเจอกับผมเช่นเคยนะครับกับน้าเป้หนึ่งเดียว ช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะพามาทำกบยางโมกลับนะครับแบบที่มีรูลึกๆในตัวโมนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะฮะสังเกตนะครับ อันนี้จะมีรูลึกนะฮะอันนี้เป็นรูใบหูของของเหยื่อนะครับ มีลูกตาแล้วก็มี มีหางนะครับ มีรูลึกๆในตัวโมนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ ให้มันออกมาสวยแล้วก็ เวลาเราลอกออกมาเป็นตัวกบแล้ว มันเต็มทุกจุดไม่มีจุดเว้าจุดแหว่งนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับวิธีที่เราจะทำให้มันเต็มนะครับ ในตัวรูลึกๆอย่างนี้นะครับ ก็คือต้องใช้ไม้จิ้มฟันนะฮะ จิ้มสีที่เราต้องการจะทำตรงรูนี้ก่อน แล้วก็แหย่ไปในรูใส่ให้เต็มก่อนนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับผมจะใช้เป็นสีแดงทำใบหูของเหยื่อนะครับ ก็ใบหูของเหยื่อก็จะเป็นตัวนี้นะฮะที่เป็นรูอยู่นี่นะฮะอันนี้เป็นใบหูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเวลาผมทำเสร็จลอกมาแล้วจะเป็นยังไงรอลุ้นกันนะครับผมขั้นแรกนะฮะ เอาไม้จิ้มฟันจิ้มสีที่เราต้องการทำใบหูใส่ลงไปก่อนนะฮะ อันนี้ผมจิ้มจิ้มสีแดงนะครับ ก็จะใส่ลงไปในใบหูก่อนเลยนะครับผม จิ้มลงไปแล้วก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ ทาให้ทั่วๆ ทาให้ทั่วๆทั้งทั้งข้างในเลยนะครับ ใส่เข้าไปจนเต็มเลยนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราทาแค่รอบๆเฉยๆนะ เราใส่ให้เต็มเต็มรูที่ ที่มันเป็นรูลึกๆนี่เลยนะครับ ใส่ไปให้เต็มนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับ ก็ อยากให้น้าๆน้องๆมือใหม่ดูให้จบนะ ดูให้ตลอดคลิปนะครับ เพราะว่า มันจะมี เทคนิคดีๆนะครับ เทคนิคดีๆสอนไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่แต่ละช่วงของคลิปนะครับ ก็พยายามดูให้จบนะครับ อย่ารีข้ามนะครับ เทคนิคดีๆมีบอกตลอดนะครับ น้องๆมือใหม่ก็จะได้ดูกันนะฮะ อันนี้คือใบหูนะครับที่ผมใส่เข้าไป คือใส่ให้เต็มอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่หางด้วยสีแดงเหมือนกันนะครับ ก็ใส่สีแดงเข้าไปในหางนะครับ แล้วก็ เอาให้เต็มนะครับ ตรงที่เป็นร่องลึกๆนะครับ ถ้าเราไม่จุ่มสีทาเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับ เวลาเราไปจุ่มสี รอบแรกเลยนะ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะไม่เต็มนะครับ เราต้องจุ่มสีอย่างนี้ก่อนนะครับ ทำอย่างผมบอกนี่ก่อนรับประกันนะครับชิ้นงานออกมาสวยแน่นอนนะครับถ้าทำอย่างผมบอก นี่นะครับก็จะเห็นมีใบหูแล้วก็มีหางที่ผมใส่สีแดงนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับใส่ให้เต็มนะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำลูกตาเป็นสีดำนะครับผมก็จะจุ่มสีดำใส่ลงไปนะครับ ตรงลูกตาตรงหูแล้วก็ตรงหางนี่จะเป็นร่องที่ลึกที่สุดของเหยื่อของเหยื่อตัวนี้นะครับของโมตัวนี้พูดง่ายๆนะฮะของโมตัวนี้ จะเป็นส่วนที่ลึกที่สุดเลยเราก็จะแต้มเข้าไปนะฮะลูกตาสีดำผมก็จุ่มสีดำ ก็ใส่ลูกตาลงไปนะครับ ถ้าเราต้องการทำสีอะไรเราก็จุ่มใส่ลงไปนะครับไม่จำเป็นต้องว่ามาเน้นสีเหมือนผมนะ ใส่ลูกตาลงไปสีดำนะครับ ก็ใส่ลงไปให้เต็มนะครับใส่ลงไปให้เต็มเลยในร่องลึกๆนะครับ โอเคนะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับเห็นไหม ตาสีดำหูสีแดงแล้วก็หางสีแดงจากนั้นนะครับเมื่อเราใส่ลงไปเต็มหมดแล้วเราต้องจุ่มน้ำส้มสายชูนะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ จุ่มน้ำส้มสายชูสะบัดออกทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ เนี่ย เพราะว่าอะไรถึงต้องจุ่มนะฮะเราต้องจุ่มน้ำส้มสายชูนะครับเพราะว่า สีน้ำยางที่เราใส่ลงไปในรูลึกๆเนี่ยมันจะไม่แห้งง่ายถ้าเราไม่จุ่มน้ำส้มสายชูนะครับ มันจะไม่แห้งง่ายเราจะจุ่มให้มันเซ็ตตัว เพื่อที่เราจะได้จุ่มรอบต่อไปง่ายๆนะครับก็รอให้น้ำส้มสายชูแห้งแล้วก็ มาจุ่มรอบที่สองกันนะครับผมโอเคครับรอก่อนแป๊บ เมื่อน้ำส้มสายชูแห้งนะที่เราจุ่มไว้รอบแรกแห้งเรียบร้อยนะครับเราก็มาเริ่มจุ่มสีรอบแรกกันนะครับ ถ้าน้าๆจะเอาสีอะไรก็จุ่มไปสีนั้นก่อนนะครับอันนี้ผมจะทำเป็นสีส้มนะผมจะจุ่มสีส้มก่อน วิธีจุ่มนะฮะวิธีจุ่มโมกลับด้านอย่าจุ่มเร็วอย่าจุ่มบึ๊บทีเดียวถ้าอย่างนั้นจะมีฟองอากาศติดตามร่องลึกๆให้พยายามจุ่มช้าๆนะครับผม ก็จุ่มลงไปช้าๆนะครับค่อยๆจุ่มนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำยางมันไหลเข้าไปตามร่องตามซอกตามมุมนะครับจุ่มลงไปเสร็จปุ๊บก็ แกว่งแกว่งแกว่งหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ยกขึ้นมา สะบัดออกนะครับผม เคล็ดลับนะครับการทำโมกลับด้านจะให้สวยจะให้สีสวย สีรอบแรกที่เราจุ่มนะครับต้องสะบัดออกเยอะๆนะครับผม ต้องสะบัดออกเยอะๆนะให้บางๆไว้นะครับสีรอบแรกพูดง่ายๆให้บางๆโอเคเนี่ยนะครับ ให้มันบางๆไว้อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปจุ่มน้ำส้มสายชูครับผม จุ่มลงไปเลย จากนั้นนะครับ ก็รอให้น้ำส้มสายชูแห้ง ค่อยจุ่มรอบต่อไปกันนะครับผม หลังจากที่ แห้งเรียบร้อยนะครับ ก็มาจุ่มสีที่สองกันนะครับ อันนี้ผมทำสีส้ม สีที่สองผมจะจุ่มเป็นสีเลมอนเหลืองเลมอนนะครับ เพื่อที่จะให้ มันเปล่งประกายสวยๆออกมานะครับ ก็รอดูตอนมันแห้งผมจะลอกให้ดูว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ สีส้มรอบแรกนะฮะ รอบสองผมจะจุ่มเลมอนนะครับ ก็จุ่มลงไปเลยนะครับ สะบัดออกนะครับ รอบสองนะครับ ก็สะบัดธรรมดานะครับ ไม่จำเป็นต้องบางมากเหมือนรอบแรกนะครับ เราสะบัดธรรมดานะ รอบสอง โอเคครับ แล้วก็ จุ่มในน้ำส้มสายชูนะครับผม ทุกรอบต้องจุ่มน้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อที่จะให้ น้ำยางพารามันเซ็ตตัวนะครับ จะได้ไม่ไหลไม่ย้วยนะครับ สะบัดน้ำส้มสายชูออก แล้วก็ รอให้แห้งครับผม หลังจากที่ เราจุ่มรอบสองแห้งไปแล้วนะครับ ก็มาจุ่มรอบที่สามด้วย น้ำยางขาวนะครับ คราวนี้เราจุ่มน้ำยางสีขาวได้เลยครับ จุ่มลงไปเลยครับ แล้วก็ สะบัดออกนะครับสะบัดออกธรรมดานะครับ สีขาวคราวนี้นะครับ สะบัดแค่ธรรมดา ไม่ต้องให้ หนาไปแล้วก็ไม่ต้องให้บางไปนะครับ ก็จุ่มน้ำส้มสายชูเหมือนเดิมนะครับ เมื่อ เมื่อเราจุ่มยางพาราสีขาวเรียบร้อยเราก็จุ่มน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็สะบัดน้ำส้มสายชูออกนะครับผม จากนั้นก็รอให้แห้ง แล้วค่อยมาจุ่มรอบต่อไปกัน หลังจากที่ รอบที่สามแห้งนะก็มาจุ่มรอบที่สี่กันนะครับ ของผมผมจะจุ่มอยู่ที่สี่รอบนะครับผม ก็จุ่มลงไปเลยนะครับสะบัดออกครับ จุ่มอยู่ที่สี่รอบนะครับของผม เพราะว่าน้ำยางผมค่อนข้างเหลวนะครับ ผมก็เลยจะต้องการจุ่ม สี่รอบเพื่อให้มัน พอดีนะครับ แบบกลับด้านของผม สะบัดออกนะแล้วก็ จุ่มน้ำส้มสายชูเหมือนเดิมนะครับผม เห็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรอบการจุ่มน้ำยางพาราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม รอให้แห้งนะครับรอให้แห้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะพามาลอกดูว่ามันจะสวยงามขนาดไหน ก็รอติดตามดูตอนแห้งนะครับผม ครับผมก็มาเจอกันในเช้าของวันใหม่เลยนะครับ คราวนี้ หลังจากที่เราจุ่มไว้ทิ้งไว้ข้ามคืนข้ามวันประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แห้งเรียบร้อยนะครับ จับได้อย่างนี้นะครับ ก็ มาลุ้นกันว่าที่ผมจุ่มไว้เมื่อวานจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม ก็มาเริ่มลอกกันเลยนะครับ ตัดเลยนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดรอบๆนะครับ ดึงไม้ออกงี้นะฮะ จากนั้น ก็มาลอก นะครับ ลอกกบยางโมกลับนะครับผมก็ลอกกลับด้านออกมานะครับให้ด้านในมันออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บนะครับเริ่มแล้วครับ ดูว่าปึ๊บหมุนออกไปเรื่อยนะครับหมุนหมุนออกไปนะฮะหมุนให้มันรอบด้านอย่างนี้นะครับ อันนี้หูเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ว้าว ว้าวดึงครับ ดึงมาลูกตาเริ่มมาแล้ว รุดปุ๊บ โอ้โหครับสวยงามเลยครับ นะเดี๋ยวผมใส่ไม้ให้ดู นี่นะครับผม ที่ผมพาจุ่มไว้เมื่อวานนะครับเห็นไหม มันจะออกมาสวยงามเต็มเต็มทุกอนูนะครับไม่มีที่เว้าที่แหว่งเลยนะครับ ใบหูใบหูที่มันลึกๆนะฮะก็จะชี้ชันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ลูกตา ที่มันเป็นร่องลึกๆที่เราใส่สีดำไว้นะครับเห็นไหม หางเห็นไหมฮะหางที่เราใส่สีแดงไว้ ก็จะบิดขึ้นมาสวยตามรูปเลยนะครับผม นี่นะฮะก็เป็นวิธีการ จุ่มกบยางโมกลับด้านนะฮะที่มีรูลึกๆร่องลึกๆนะครับ ให้สวยอย่างนี้เลยนะครับผม นี่คือตัวโมนะครับ เดี๋ยวขอใส่ไม้ขอใส่ไม้ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ โอเคไหมครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับน้าๆน้องๆมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มหัดทำอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคำไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ